สวัสดีชาว FIFA Online สี่ทุกคนครับ เดินทางมาถึงคลิปที่ สาม แล้วสำหรับการแนะนำนักเตะคลาสใหม่อย่าง European Best Star ที่เป็นการรวบรวมนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จากการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติทวีปยุโรปที่จะนับเฉพาะฟอร์มตั้งแต่รอบน็อกเอาท์เป็นต้นไปเท่านั้น ยิ่งใครเล่นดี มีสถิติที่สวยหรู หรือได้รับรางวัลส่วนตัวหลังจบทัวร์นาเมนต์ก็จะยิ่งได้รับค่าพลังที่สูงไปด้วย ที่สำคัญในคลาสใหม่นี้ก็จะมีนักเตะบางส่วนที่มีการปรับมีการเพิ่มรูปร่างหน้าตาเข้ามาใหม่ และคลิปในวันนี้ครับขอหยิบนักเตะ อี บี เอส มาแนะนำเพิ่มอีกสัก สาม คนแล้วกัน จะมีใครจากประเทศไหน และน่าใช้อย่างไรบ้าง เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ คนแรกเป็นตำนานทีมชาติเช็กสุดเทพเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์อย่าง Pavel Nedvěd มิดฟิลด์ตัวรุกริมเส้นคนนี้ครับแจ้งเกิดจากศึกยูโรปี หนึ่งเก้าเก้าหก เลยก็ว่าได้ เพราะเจ้าตัวติดทีมไปเป็นตัวหลัก และสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นตัวริมเส้นที่มีความดุดันเล่นได้หลากหลาย จนกลายเป็นอีกหนึ่งเฟืองที่ผลักดันให้ทีมชาติเช็กผ่านรอบแบ่งกลุ่ม ทะลุไปเจอไปดวลกับทั้งโปรตุเกสแถมยังหักปากกาเซียนฝรั่งเศสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ แต่ก็ไปพลาดให้กับเยอรมันที่คว้าแชมป์ในปีนั้นไปครอง แต่เนดเวดครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากคนหนึ่งจากยูโรในครั้งนั้น และภายหลังก็ได้ย้ายมาค้าแข้งในกัลโชเซเรียอาอิตาลีประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายกับทั้งลาซิโอ รวมไปถึงยูเวนตุสด้วย ที่สำคัญครับก็มีรางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันสี่ เป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีความสำเร็จของเจ้าตัวเช่นกันและสำหรับในเกมครับนี่คือตัวริมเส้น meta ที่หลายคนเลือกใช้งานกันเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วโดย skill การเปิดบอล cross บอลที่จัดไว้อย่างโกงอย่างแม่นเลยครับมาตัวนี้คือไม่ได้ drop ไปกว่าเดิมเลยเพราะพลังแฝงดีๆของเดิมยังอยู่ครบถ้วนคือตัวนี้ครับนอกจากจะเปิดแล้วก็ยังสามารถกระชากลากเรือได้ดีมีความเร็วความคล่องตัวไปกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นตัวที่ทำเกมก็ได้ครับหรือจะเป็นตัวจบสกอร์เองก็ทำได้เช่นกัน สามารถยิงไกลได้ทั้งสองเท้าแต่ตัวนี้ที่พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาครับก็คือพลังแฝงอย่าง Second Wind หรือสองปอดที่ช่วยให้วิ่งกระชากได้ดุยิ่งกว่าเดิมตัวนี้ถ้าว่ากันตามตรงก็น้องๆไอคอนเลยครับที่สำคัญมาในลุคใหม่ด้วยใครที่ชื่นชอบปีกครบเครื่องเรื่องเกมรุก Pavel Nedvěd ตัวนี้ตอบได้ทุกโจทย์การเล่นของคุณแน่นอน คนถัดมาคือกองหลังกำแพงแกร่งแห่งทัพอัสซูรี่อย่าง fabio cannavaro นี่คือกองหลังที่ถูกยกย่องว่าเก่งมากที่สุดคนหนึ่งครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมชาติอิตาลีแต่สำหรับตัว อี บี เอส นี้ครับต้องย้อนกลับไปในยูโรปี สองพัน ที่พวกเขาใกล้เคียงกับการคว้าแชมป์มากๆเพราะชุดนั้นครับนอกจาก cannavaro แล้วก็ยังเต็มไปด้วยนักเตะชั้นยอดมากมายไม่ว่าจะเป็นมัลดินี่ เนสตา เดลเปียโรและอีกเพียบเลยซึ่งพวกเขาครับก็สามารถทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จแต่ก็ไปพ่ายกับฝรั่งเศสในช่วงต่อเวลาพิเศษแต่ถึงอย่างนั้นครับ cannavaro ก็ถูกชื่นชมและได้รับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ก่อนที่ภายหลังจะมาพีคขั้นสุดในการพาอิตาลีคว้าแชมป์โลกพ่วงด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีอย่างบัลลงดอร์ไปครองได้สำเร็จและสำหรับในเกมครับ cannavaro คือกองหลังที่แม้จะตัวไม่ใหญ่แต่เข้าบอลแย่งบอลแต่ละทีคือโคตรดุสามารถเบียดสามารถปะทะได้โหดไม่เบาที่สำคัญคือมีจุดเด่นในเรื่องของความคล่องตัวและสมดุลที่ดีมากๆสำหรับวิ่งหมุนพลิกตัวตามแนวรุกที่มีความพลิ้วได้สบายและตอกย้ำครับว่าคลาสนี้มาจากยูโรปี สอง องพัน ด้วยทรงผมที่พาให้นึกถึงยุคที่เจ้าตัวเล่นในทัวร์นั้น หรือตอนอยู่กับปาม่าพอดี ใครที่เป็นสายทำทีมแนวคลาสสิกต้องหามาเสริมแนวรับเอาไว้เลยครับ ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งตัวรุกระดับบัลลงดอร์จากโปรตุเกสสำหรับ Luís Figo ใน part ของฟุตบอลทีมชาติครับฟิโก้ถือเป็นสตาร์คนสำคัญของทัพฝอยทองในทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญมาเสมอ โดยเฉพาะในยูโรที่เจ้าตัวครับได้เข้าร่วมถึง สาม ครั้งก็ตั้งแต่ปี เก้าหก ปี สองพัน และ สองพันสี่ ซึ่งที่ใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็นยูโรปี สองพันสี่ ครับที่ฟิโก้ผนึกกำลังกับเปาเลต้า เดโค และดาวรุ่งฟอร์มพุ่งอย่างคริสเตียโนโรนัลโดโชว์ฟอร์มโหดทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ แต่ก็ไปพลาดให้กับเทพนิยายกรีกในตอนนั้นอย่างน่าเสียดายเพียงแต่ความโหดของเขาครับก็ทำให้ถูกรับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ถึง สอง ครั้งติดต่อกัน นั่นก็คือทั้งปี สองพัน และก็ สองพันสี่ ด้วยเช่นกัน และสำหรับในเกมครับ Luís Figo คือเจ้าพ่อแห่งวงการครอสบอลอย่างแท้จริง เพราะนี่คือนักเตะที่สามารถเปิดบอลวางบอลจากด้านข้างได้แม่นยำมากที่สุดคนหนึ่งในเกม FIFA Online ต่อให้กองหน้าคุณจะแย่งโหม่งได้ยากแค่ไหนฟิโก้ก็สามารถวางให้จบวางให้โขกได้แบบไม่ยากเย็นแถมเรื่องลูกผิวการเลี้ยงบอลก็คล่องตัวติดเท้าเหมือนตัวจริงที่สำคัญเปิดโค้งขนาดนี้แล้วปั่นจะโค้งขนาดไหนครับจบสกอร์ได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันแล้วมาพร้อมกับผมยาวเซอร์เซอร์เท่ๆกว่าเดิมไปอีกใครที่มองหาปีกสายเปิดชัวร์ๆตัวนี้แนะนำให้หามาลองเลยครับโดยเพื่อนๆทุกคนครับสามารถหานักเตะ European Best Star มาเสริมแกร่งให้กับทีมของคุณได้แล้ววันนี้ในเกม FIFA Online สี่ บอกเลยว่าคลาสนี้นักเตะโหดๆเท่ๆมากันเพียบส่วนคลิปหน้าเราจะพามาอัปเดตอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ EA Sports FIFA Online สี่ Thailand เอาไว้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ